ทางเข้าสนามบินแล้วคิดดูนี่รอคิวกันมาตั้งนานแล้วอ่ะคิดดูนะ
ของห้องแกง
เออไม่ใช่ แล้วคิดดูรถก็ติด กว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้รปภก็แบบ บัตร
รถครับ
แบบเฮ้ย เขาก็ไปรับ เจอลุงหนวดอีก
ครับ
แหม เจอลุงหนวดอีก
ฮะ
ลุงหนวด
ใครรู้จักเหรอ
เมื่อกี้ไง
รู้จักเหรอ
ไม่เรียกเขาลุงหนวดเพราะเขามีหนวด <laughs> โอ้ยกว่าจะหลุดตรงนั้นมาได้แล้วเดี๋ยวไปติดตรงไหนอีกเนี่ยนี่นะครับสนามบินนะครับเรามารับพ่อกับแม่นะครับ และไอเด็กคนนี้
นี่รถขนสัมภาระเนี่ย
<laughs> นี่เรีย อ๋อพ่อต้องรอรถนี้อีกใช่ปะ
เรานี่ขนสัมภาระ
แม่ไอเด็กคนนี้มันบอกว่ามันนั่งเครื่องบินหลายรอบแล้วเราก็โอ้นั่งฟัง
200-300ไฟแล้ว
200-300ไปแม่งจะไปที่ไหนกันนะ ไปไหนเนี่ยฮะ
บินทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ไม่นะไม่ได้ว่าป้านะแต่บอกเออถ้าใครมาพูดกับเราแบบนี้เราจะบอกเฮ้ยมึงบินเฮียไปไหนกันนักหนา แหมมีการบอกว่า นั่งเครื่องบินไปกินข้าวที่เซี่ยงไฮ้กลับมาขอโทษเถอะพาสปอร์ตยังไม่เคยทำเลย นี่จะบ้าตายแค่นี้เลยนะ